อีกคนหนึ่ง ก็พิจารณาเห็นเหมือนกันนั่นแหละ ก็เลยได้ออกบวช พอออกบวชมาแล้ว ดำรงตนอยู่ในสมณเพศในสมณธรรมทำ ศาสนกิจ ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาตามสมควร มีลาภสักการะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ติดอยู่ในลาภสักการะ บอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่หนทางนะ ลาภสักการะ ความยกย่องสรรเสริญ ไม่ใช่หนทาง ที่จะนำไปสู่ แก่นสารสาระของพรหมจรรย์ ก็ไม่ยินดี ไม่หลงละเลงอยู่ในลาภสักการะ ไม่พอใจในลาภสักการะ ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ประพฤติปฏิบัติ หนักขึ้นไปอีก เป็นผู้ระมัดระวัง ในศีลาจารวัตร ก็เป็นผู้ที่บำเพ็ญ ศีลให้บริบูรณ์รักษาศีลของตนเองให้บริบูรณ์มีกัลยาณธรรม มีธรรมอันงาม เมื่อมีศีล ก็พอใจในเรื่องของศีล บอกว่าเราเนี่ยเคร่ง เราจะเห็น ในสังคมพระเรา หลายรูปหลายองค์ พอตนเอง บอกว่าตนเองเคร่งแล้ว กลับไปมองพระรูปโน้นไปมองพระรูปนี้บอกว่าไม่ไม่เคร่งเหมือนกับเรา เป็นการยกตนข่มท่านเหมือนเดิม มัวเมาในศีล เป็นผู้หลงระเริงในความเป็นผู้ที่มีศีลเคร่งในศีลเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ก็ทำให้ประมาท ท่านอุปมา สมณะหรือพระแบบนี้เหมือนกับคนต้องการแก่นไม้ ถือวัสดุอุปกรณ์เข้าไปป่า เข้าไปป่าเห็นต้นไม้ที่มีแก่น พอมองไปแล้ว ใบไม้เนี่ยใช้ไม่ได้หรอกกิ่งไม้ใช้ไม่ได้งามันบ่เอา เพราะว่าเอาไปกับบ่เกิดประโยชน์ ก็เลยไปถากเอาสะเก็ด สะเก็ดไม้ ถากสะเก็ดได้ เต็มกระรถ เข็นกลับบ้าน บุรุษผู้มีปัญญาตาดีท่านก็บอกว่าโอ้ไอคนนี้โง่เหลือเกิน มาหาแก่นไม้ แต่ก็มาเอาสะเก็ดไม้ กลับบ้าน สะเก็ดไม้จะไปทำอะไรได้ งานงานของบุรุษคนนี้คงไม่สำเร็จหรอก คงสิบ่แล้วดอก สิไปเฮ็ดเฮือนมันสิเฮ็ดเฮือนได้จังได๋สะเก็ดใหม่ มีแต่เอาไปออยไฟเท่านั้นแหละเนาะ บ่มีทางสิสำเร็จได้บ่มีทางสิแล้วได้ ท่านก็อุปมาพรหมจรรย์ อุปมาพรหมจรรย์หรือว่าอุปมา สะเก็ด ไม้นี่เหมือนกับ ศีล นะครับอุปมาสะเก็ดไม้เหมือนกับศีลเหมือนกับ บุคคลที่มีศีลมีกัลยาณ กัลยาณธรรม ศีลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเป็นแค่สะเก็ดแค่นั้นครับ เป็นสะเก็ดของพรหมจรรย์ แต่ก็ถ้าถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญ บางองค์บางรูปบางท่าน ก็ พยายาม เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ รักษาศีลที่ตนเองได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ได้ปฏิบัติมาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ล่วงละเมิด ไม่ได้ล่วงละเมิดในในสิกขาก็พอใจอยู่แค่นี้ ก็เป็นที่ยังศรัทธาให้เกิดขึ้นได้ แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังบอกว่า ก็ยังแค่เป็นแค่สะเก็ด เพราะ มันยังไม่ได้ถึงแก่นเลย ยังไม่ถึงแก่นของพรหมจรรย์ณ ปัจจุบันนี้ หลาย พื้นที่หลายคนหลาย หลายแห่งก็จะ เอาตัวเองเนี่ยที่มีศีลเนี่ยก็ไปดูหมิ่นดูแคลนคนอื่น อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ในอดีตเป็นเช่นไรปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นแหละ แล้วก็อนาคต ก็จะเป็นเช่นนี้ นะครับก็จะเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้มันจึง มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะความเห็นนี่แหละ เห็นว่าตัวเองนี่ดีกว่าพวกคนอื่น ก็เลยยกตนข่มท่าน อันนี้คือประการที่สอง ศีลอุปมาเหมือนกับสะเก็ดพรหมจรรย์ หรือว่าสะเก็ดต้นไม้